สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งตอนเช้าๆครับผม พาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆอากาศ เย็นๆ อ่ะ เห็นนะ นั่งได้ครับผม ก็ปัดกวาดอยู่ อาจจะมี ขี้นก ขี้เกียจธรรมดา แต่ว่าคันมันได้นั่งเซามีแรงเย็นเย็น ไผ่หญ้ามันอาจสิ ตามกาลเวลามันเนาะเจอลมเจอฝนมันก็ กุดตอน สึกหรออืมเดี๋ยวหาซื้อไผ่หญ้ามาแซมเอา มาซ่อมแซมเอา ต้นไม้หน้าแล้ง ก็แห้งเหี่ยวต้นกล้วยตายครับกล้วยต้น บักยมตาย หน้าแล้ง ขนาดรดน้ำนะเนี่ย ต้นมังคุดเหลือ สงสัย พวกแมงพวกหยังมันกินรากมันครับมันตาย พวก แมงอิหยังกินรากมัน อยู่ซื่อก็ตายขนาดรดน้ำ อ่ะ บ่เป็นหยัง ตายก็หาแนวมาปลูกใหม่พี่น้อง บรรยากาศบ้านทุ่งนะครับเก็บบรรยากาศบ้านทุ่งในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กอง กองหินทราย ที่ตาหน่อยมาเท เทเสาหัวมันเหลือ ก็ยังลุงใดว่าสิเอาเข้าไปเทพื้นอยู่ในบ้าน เราบ่ทันว่างครับผมก็เลยบ่ทันเอา บ่ทันบ่ทันเก็บให้มันเป็นระเบียบหน้าบ้าน หญ้าหน้าแล้งครับ อืม ก็มีอันตายแหน่ บ่เขียว บ้านทุ่งนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว อืม หน้าร้อน ใครอยากมาเที่ยวมาเล่นด้วยยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับมา กลับมาสงกรานต์มาเล่นนำ มาเยี่ยมมายามกันเนาะ มากินข้าวมากินปลากัน สบายสบายสไตล์บ้านทุ่งเนาะ อาจจะไปหาเนเน่ครับผม บ่รู้ว่า แต่ว่าเพิ่นตื่นแล้วล่ะ แม่เพิ่นกำลังหวีผมให้อยู่มั้ง นะ ต้นมะม่วง มะม่วง อืม ติดอยู่เด้อ นั่นน่ะ เดี๋ยว ถามว่ามึงหน่วยมัน ถามว่ามึงหน่วยมะม่วง ว่าต้นนี้มันสิหน่วยใหญ่หน่วยงามบ่ หรือมันเป็นพันธุ์อิหยัง อืม แต่ว่าใบมันคือจั่งบักม่วงเขียวเสวยอิหยัง แต่อันนี้บักม่วง ม่วงกินส้มพี่น้อง เขาเจ้าล่อซื้อมั้ง <laughs> เขาเจ้าว่าสามฤดู อิหยังบุคือเป็นจั่งซี้ ต้นอะโวคาโด ทุเรียนคงสิบ่ติดดอก บ่แม่น มันบ่แม่นพันธุ์ อืม เขาเจ้าให้มา เขาเจ้าว่ามัน เขาเจ้ากินแล้วมันขึ้นแหม อืม ตอนนั้นก็เลยเอามาปัก มันก็ มันบ่มีใบเดะ แต่ตอนตอนนั้นเอามามันก็บ่มีใบ ก็เริ่มเหี่ยวไปเรื่อย ถ้ามันบ่ตายก็รดน้ำ ก็รดน้ำซุมื้อน่ะพี่น้องตอนแลง อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งเนเน่นำกัน ไปไส มาใส่รองเท้าก่อน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไปใส่รองเท้า ฮะ เซาเจ็บขาแล้วบ่ สิไปไส ฮะ หยังเกาะ เฮ็ดหยัง อย่าไปย่างเหยียบน้ำหมอง มันขาเป็นตุ่มเด้อ รองเท้าคือบ่ใส่
บัว
บ่ว่าซั่น กินขนมหยัง กินขนมหยัง ทาแป้งแล้วบ่ล้างหน้าแล้วบ่
มาแล้วจะไปไหน
จะไปไหน
ฮะ
ฮะ อันนี้
จะไปไหนคะ เข้าบ้าน
สิไปไส
ไปไหน หาพี่หรือหาจอย
ไปหาพิมพ์บ่
ฮะ
หาพิมพ์ เดี๋ยวถามแม่ก่อน เดี๋ยวถามแม่ก่อน
นี่คือได้ลูกแจ้งโตแต่เช้า ฮะ วันนี้อารมณ์ดีจังไดคือให้เขามาแต่เช้า วันพระประสานแม่บ้าน
ไม่ใช่
วันพระ
ฮะ
อารมณ์ดี
แปรงฟันแล้ว อุ้ยหอมจังเลย
ไม่
หืม
ไม่
ทำไมไม่ หืมทำไมไม่ ทำไมไม่ ฮะ
ผม
ฮะ
ผม
โอ้เดี๋ยวผม อืมผม ผมบอก
ผม
จ้า
ออกคะแนน
ออกอ๋อฮะ โอเค ผมมีลาบ่
คนนี้มาเลย
ผมน้องนี่นี่ ไปใส่รองเท้าเร็ว หาแนวกินปะ เอาอีลาบ่กินข้าวบ่ ฮะ อย่าบอกว่ามวน จ้าบอจ้าบอจ้า บอกดีๆ บอจ้า นี่นี่จ้า น้องนี่นี่จ้า มาใส่รองเท้าเร็วๆเหยียบ เหยียบน้ำเหยียบหินอีกเก็บอีกเด้อ เหยียบขี้เป้นล่ะ โอ้ตายตายไปไปใส่รองเท้ากับแม่ไป
ที่กระปู
ขี่เกยปู ไป ไปก่อนพี่น้องกับพานี่เนี่ยไปหาซื้อกับเขากัน สวัสดีครับ